สวัสดีค่ะพี่น้องปองไป นี่ออกไปร้านเอเชียไปร้านฝรั่งมาจ้ะ เส้นข้าวปุ้น นี่ละจ้าเส้นที่ว่าแซ่บๆเหนียวนุ่มเส้นเวียดนาม เหนียวนุ่ม คือเส้นข้าวเหนียวบ้านเฮาไปได้หยังมาจ้ะเบิ่งดูนี่ คันเทนา จกจกนี่ เครื่องในงวดจ้ะ มื้อนี้มันลดราคา จากปกตินี่ อันนี้มันกิโลละร้อยห้าสิบเนาะ ถุงนี่ สามร้อยห้าสิบบาท มันลดเหลือสองร้อย สองร้อยบาท เครื่องใน มาเฮ็ดก้อยจ้ะต้มแซ่บเฮ็ดก้อยโอ้แซ่บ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  อืมอืมได้ของจ้ะนี่นี่อะไร มามาลูกชายบักม่วงบักม่วงอันนี้แซ่บแซ่บเลยจ้ะ บ่มแบบมันสุกนี่หวานหวาน แต่มาจากประเทศใดนะ แต่ของยี่ห้อเนี่ยยี่ห้อเห็นบ่อาหารกระป๋องบ้านเฮา เจลลี่แมงโก้ หวานคักเด้อจ้ะยี่ห้อ แซ่บหาเฮ็ดแนวกินก่อนจ้า เฮ็ดหยังสู่กินเนาะมื้อนี้กุ้งจ่อมเป็นแล้วเด้อจ้ากุ้งจ่อมเป็นแล้ว กุ้งจ่อมเป็นแล้วจ้า